สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้เสาร์ที่ 24 ตุลาคม ฟุตบอลมีให้ลุ้นให้ได้เชียร์กันครบ 5 ลีกหลักเลยนะครับ premier league ของอังกฤษ 4 คู่ บุนเดสลีกาของเยอรมัน ฟรีทีวีช่อง 36 ถ่ายทอดสดให้ชม 2 คู่เลย คู่แรกแล้วก็คู่สุดท้าย ส่วนลาลิก้าของสเปนมีบิ๊กแมตช์ศึกแห่งศักดิ์ศรีเอลกลาซิโกครับบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมาดริด โดยที่บาร์ซ่าเป็นเจ้าถิ่นผลงานปีที่แล้วเจอกัน 2 นัดใน ลีกในลาลิก้า มาดริด ผลงานดีกว่าเสมอที่คัมป์นูแล้วก็ชนะในถิ่น สุดท้ายแล้วมาดริดก็ไปเป็นแชมป์นะครับ ส่วน ผลงานล่าสุดใน ลาลิก้าของทั้งสองทีมแพ้นะครับโดยบาร์ซ่า แพ้ต่อ มาดริดนะครับแพ้ต่อกาดิสส่วนบาร์ซ่านี่ก็ แพ้ต่อเกตาเฟ่ ถือว่าผลงานไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งสองทีมในนัดล่าสุดแต่ บาร์ซ่าเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกถล่มเฟเรนวารอสถึง 5-1 ขณะที่มาดริดพลาดท่าแพ้ในถิ่นเลยนะครับแพ้ต่อชัคตาโดเนสไป 2-3 โดย วันนี้แนวรุกของบาร์ซ่ายังอยู่ครบนะครับนำโดยเมสซี่กริสมันอันซูฟาติรวมทั้งมีดาวรุ่งสเปนอย่างเปดรีด้วย ทางฝั่งของมาดริด ตัวนี้ไม่มีอาซาหลายนัดแล้วนะครับเหลือแค่เบนเซม่าคนเดียว ก็ต้องวัดกันตรงนี้นะครับว่าเบนเซม่าจะ ฟอร์มดีเหมือนกับ 2-3 ฤดูกาลก่อนได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีแกเรตเบลแล้วด้วย มองดูแล้ว แนวรุก ของบาร์ซ่าจะ ครบเครื่องกว่านะครับหลังจากที่นัดที่แล้ว ทำได้แค่เสมอฤดูกาลนี้น่าจะเป็นโอกาสของบาร์ซ่านะครับในการทำศึกแห่งศักดิ์ศรี ชนะครับบาร์ซ่า มาดริดหวังแต้มเดียวแต่ว่าบาร์ซ่าหวังถึง3แล้วน่าจะทำได้ ก็1ประตูก็มีความหมายมีค่า สำหรับบาร์ซ่าสำหรับกองเชียร์ ทีม ยักษ์ใหญ่ทีมเจ้าบุญทุ่มรวมทั้งกองเชียร์เฉพาะกิจมองไปที่บาร์เซโลนาครับ เฉือนเอาชนะ คู่ปรับตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริดได้1ประตู และพิเศษสุดนะครับสำหรับวันเสาร์นี้วันนี้นะครับสำหรับท่านสมาชิกและก็ทุกๆท่าน เรามีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกในคู่บิ๊กแมตช์ แมนยูกับเชลซีรวมทั้งเอลกลาซิโกบาร์ซ่ามาดริด นะครับ มีของรางวัลเตรียมไว้ให้เป็นเสื้อฟุตบอลของแท้นะครับพร้อมทั้งเบอร์เสื้อและก็สามารถสกรีนชื่อนักเตะที่ ท่านชื่นชอบนะครับเป็นนักเตะในดวงใจได้ด้วย สนใจ ร่วมกิจกรรมร่วมสนุกนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line@ @tded90s ร่วมสนุกกันเข้ามามากๆนะครับ